Action E C สามสามสามขีดสอง Red รุ่นใหม่ล่าสุด ต่อแม็กแม็กสีแดง ก็ ต่อแม็กนะครับอ่าสวยงามมากอันนี้ก็เป็น รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเตรียมยิง เตรียมยิงตบโป๊ะ ยิง semi ล็อกไว้ ลุย โอเค ปัน ยิงรัว ออโต้ โอ้ โอเคนะครับโอ้สุดยอดนะครับ ล็อกไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมงานนี้ ก็ในกล่องรุ่นดูแล้วกันนะ <laughs> สวยงามมากนะ เอ ซี สามสามสามนะฮะ ถือว่าสวยนะเลยเหมาะกับการจู่โจมนะรุ่นนี้นะ <laughs> เป็นกระทัดรัดนะครับนี่ก็สามารถพับได้นะฮะ ครับปืนก็ตั้งขึ้นมาเนาะ นะครับ อ่า น้ำหนักนี่ก็ ชั่งไปเลยนะครับวันนี้ตอนนี้ใช้แบตสองเซลล์อยู่นะครับ เพราะว่าสามเซลล์เข้ามันจะไม่ค่อยนะขันไม่ได้ น้ำหนักก็อยู่ที่สองหกสี่สองนะครับ โอเคนะครับก็ ไม่หนักมากนะฮะผมว่าเข้าสนามได้สบายเลย โอเคนะครับอันนี้ก็ในกล่องนะฮะเราก็โปรโมชั่นมีแถมลูกบีห้าเลยนัดนะครับเข้าสิบแผ่นนะครับนี่ราคาเฉพาะตัวปืนนะครับผมพร้อมส่งฟรีก็เจ็ดพันเก้าร้อยนะครับผมไม่แพงนะฮะแบตเตอรี่ก็ซื้อได้นะฮะหกร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะที่ใส่ทดสอบสองเซลล์หรือสามเซลล์หรือสามเซลล์จะเข้าไปมันจะ เก็บสายยากหน่อยนะครับตัวนี้นะฮะก็แล้วแต่ราคาเท่ากันนะครับแล้วก็ที่ชาร์จก็สี่ร้อยนะครับผม ครับอ่านี่ก็ลงมาหลายวันไม่ทดสอบนะครับส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์จะหยุดนะฮะ อ่านี่ครับผม ก็ในกล่องก็อ่ามีอะไรบ้างอ่าที่จำแนะนำไปก่อนเนาะส่วนมากจะเหมือนกันหมดนะ เอ ซี มีโปสเตอร์นะครับสวยงามนี่เราจะเอาให้หมดนะถ้ามีจากโรงงานนะ แต่ส่วนใหญ่มีนะครับผมถ้าไม่มีก็ถือว่า อ่าไม่ได้มานะครับเนี่ยสวยงามไม่ใส่ประกอบได้เลยฮะ ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับส่วนมาก เอ ซี จะมีข้อปืนแบตเตอรี่เขาไม่ได้แถมนะฮะ ไม่ว่าบริษัทไหนนะครับร้านไหนก็ไม่มีโอเคนะครับ โอเคก็เดี๋ยวทดสอบความแรงเนาะแล้วก็ยิงอีกหน่อยนะฮะก็ได้ละตอนนี้บรรจุได้น่าจะเกินสามร้อย สามร้อยนัดนะฮะประมาณนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ก็ถือว่าเยอะนะครับ
มันยอดมาก
ผมก็อัดเต็มเลยวันนี้ <laughs> เพื่อการทดสอบ อ่าทดสอบความแรงเนาะโอเคนะฮะ ครับนะจบ โอเคแรงมากทดสอบความแรง นี่ฮะโอ้สามร้อยแปดสิบสี่ ดี ซี จะแรงนะไม่เหมือนนั่นแหละเสียงดังด้วย ยิงดีด้วย นะครับ นี่ครับสามร้อยแปดสิบห้า ครับผม ก็แรงฮะคือเกือบสี่ร้อยแต่เข้าสนามได้ครับเพราะว่าอันนี้ก็ ที่แนะนำก็ไม่มีอะไรนะฮะก็มีแม็ก สีแดงสวยงามมากนะฮะนี่ก็เจาะ นี่ก็เป็นรูนะฮะเนี่ยรุ่นเก้าเก้าสองศูนย์หนึ่ง นะ อี เอ็น ซี สามสามสามฮะนี่ไกลแต่ง นะฮะมันอันก็เป็นอลูเป็นอลูมิเนียมนะฮะ นี่เป็น อ่าอลูอะไรประมาณนี้อลู อลูมิเนียมอลูมิเนียมอันนี้คือนะฮะ สวยงามมาก นะฮะมีหลายจุดที่แต่งอันนี้ก็เราดึงได้ นะดูได้นะฮะนี่ก็ปรับฮอบได้นะฮะเวลา อยู่ที่เนาะ เราจะเอาถ้ามันมุดยังไงก็ต้องเล็งไปอีกทีนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจตัวนี้ โอ้โหแม่นมาก ครับ นะครับ ยิงดีนะครับผมแรง ซีแรง โอ้โหนี่ต้องปั่นลูกแล้วฮะ โอเคนะครับถือว่าใช้ได้นะฮะสนใจก็ทักมานี่เราปิดโบได้ถ้าเราปรับแล้วอ่าปรับกันนี้ได้อ่า โอเคนะครับ ต้องปั่นลูกหน่อยนะฮะลูกหมด นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่เหลือครับพัง <laughs> เรือไกลยิงได้ โอ้โหมันครับผมโอ้สุดยอดนะครับอ่าก็เอาหอมปากหอมคอเนาะก็ไม่โซมมากก็ทดสอบอ่าระบบ ดี ซี สามสามสามนะฮะขีดสองนะเป็นรุ่นขีดสองรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะเลดนะครับแล้วก็พร้อมส่งนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย นะฮะแถมลูกบีห้าและนัดครอบสิบแปดขอบคุณนะครับช่วยติดตามคลิปใหม่ๆนะครับผมก็ช่วยกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ติดตามอัปเดตรุ่นใหม่ๆครับขอบคุณครับ